เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Jujutsu Zero เช่นเคยนะครับคลิปที่แล้วนะครับสอนฟาร์ม mastery ไปแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็มาสอนฟาร์มในส่วนตัวเลเวลกับตัวเงินให้เลยแล้วกันนะครับมัดรวมมาในคลิปนี้คลิปเดียวเลยถ้าอยากรับชมแล้วนะครับอย่าลืมที่จะกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go
強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。どうしたって消せない今も止まれない今も誰かもために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。
โอเคครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับตัวเกมเนี่ยดำเนินเนื้อเรื่องหรือว่าดำเนินการฟาร์มเวลเป็นเส้นตรงนะครับเมื่อเลเวลเราถึงจุดหนึ่งนะครับมันจะขึ้นกลางหน้าจอเลยว่าคุณสามารถไปจุดต่อไปได้แล้วตรงนี้จริงๆเราแค่กดตัว M นะครับแล้วเราก็ดูเลยนะใน map ก็จะบอกจุดฟาร์มเวลแบบนี้ให้อยู่แล้วนะมันไม่ได้มีอะไรยากเลยแต่ทีเนี้ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจุดฟาร์มที่ดีที่สุดเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับตรงที่ผมยืนอยู่ก็คือตั้งแต่เลเวล115 จนถึงเลเวล130 นะครับซึ่งปัจจุบันตัวเกมเนี่ยยังไม่มี cap level หรือว่า max level นะครับเราสามารถฟาร์มไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะตามความสามารถของแต่ละคนซึ่งตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนแต่เท่าที่ผมได้ยินมานะครับเลเวลตันอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะซึ่งน้องที่ผมรู้จักปัจจุบันฟาร์มไปจนเวล 1,001 เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตรงเนี้ย จะว่าไงดีเวลมันฟาร์มง่ายนะครับมันฟาร์มง่ายผมแนะนำว่าให้ฟาร์มไว้ก่อนเอาเยอะๆไว้ก่อนนะจะดีที่สุดเผื่ออนาคตมันปรับเรื่องการฟาร์มเวลปรับเรื่องการฟาร์มเงินอะไรเงี้ยเพราะว่าปัจจุบันเกมยังเป็น beta นะครับมันอาจจะมี bug หรือว่าอะไรที่มันดูไม่สมดุลอะไรเงี้ยเราก็รีบใช้จังหวะเนี้ยในการฟาร์มนะครับอ่ะโอเคพูดมาเยอะแล้วนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะการฟาร์มเงินกับการฟาร์มเวลจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับมันแค่คุณจะต้องมาถึง quest ตรงนี้ให้ได้นะครับเจ้าตัว quest สุดท้ายนะ สำหรับผมตรงนี้คือ quest สุดท้ายแล้วนะครับคุยกับมันเลยนะผมจะเลือกเป็น Curse Fighter Boss นะครับก็คือสู้กับบอส quest นี้เขาจะให้เราจัดการบอสแค่ตัวเดียวและจบเลยซึ่งวิธีการเล่นฮะนี่เลย โดดไปปุ๊บเล็ง โป้ง quest เสร็จแล้ว <laughs> แค่นี้เลยครับเห็นไหมอ่ะดูใหม่เดี๋ยวจะมองไม่ทันปุ๊บเล็ง โป้งอ่ะแล้วไอ้ควายนี่เขาแยะเอาดึงมอนกุยไอ้เอ๋ย อ่ะ เรียบร้อยเนี่ย quest จบแล้ว ปัญหาที่เราจะเจอมีอย่างเดียวคือการก่อกวนจากคนที่มาฟาร์มเราแค่ต้องมีพลังดีๆที่ยิงไกลๆได้ครับเนี่ย สำหรับใครที่ได้พลังโกโจก็บอกเลยว่าเข้าสูตรการฟาร์มแบบเป๊ะๆนะครับนี่เลย ปึ๊บ เล็ง ปามจบแล้ว นะครับนี่เลย เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือ XP ก็คือขึ้นกันแบบ กระฉูดเลยนะครับและนี่คือวิธีการฟาร์มแล้วต่อมา มันต้องมีของฝากนะครับถามว่าเอ้ยพี่ทำไมพี่ one shot มอนได้พี่อย่างนั้นอย่างนี้อันนี้พี่บอกตรงๆนะครับไม่เกี่ยวกับตระกูลเลยนะไม่เกี่ยวว่าเอ้ยพี่มีตระกูลแดงหรือเปล่าพี่ใช้ตระกูลเหลืองหรือเปล่าพูดตรงนี้เลยว่าไม่เกี่ยวเลยนะครับเพราะตระกูลที่ผมใช้อยู่เปิดให้ดูเลยนะครับนี่ จะสังเกตได้ว่าไม่ได้บวก damage เลยนะครับทั้งหมดมาจากของในเกมทั้งหมดเลยไม่เกี่ยวกับตระกูลนะครับเต็มที่ก็เกี่ยวแค่พลังนะครับซึ่งพลังตรงนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ไอ้เจ้าตัวของโกโจที่สามารถทำแบบเมื่อกี้ได้นะครับในส่วนของเลือดก็ทำได้เนี่ยจะทำให้ดู รับ quest ก่อน ไหนๆจะสอนแล้วเอาให้ละเอียดนิดนึงนะจริงๆก็อยากให้คลิปมันจบไวๆนี่ เห็นไหม จบแล้วฮะเห็นยัง เล็งให้โดน นี่ มันก็จะ cooldown อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ อ่ะจบแล้วนี่เห็นไหม ตัวเลือดนะครับเห็นไหม โหดมากนะเป็นอีกหนึ่งพลังที่ bug นะครับของสีม่วงที่ดีที่สุดในเกมแล้วนะปัจจุบันนะครับเพราะว่ามันเล็งระยะไกลได้นะไม่ว่าจะเป็นฟาร์มอนฟาร์มบอสดีหมดเลย นะครับได้ก็เก็บไว้ด้วยนะเห็นปะ จบแล้วนี่ตายแล้ว ไปไปมาเผลอๆไว้โกโจด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีโกโจผมแนะนำนะเลือดเก็บไว้เลยได้มาใช้เลยโหดมากนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะมีการอัปเกรด curse นะในกรณีสุ่มได้ซ้ำเนี่ยเอามาทำคล้ายๆกับเกนชินอะเพิ่มดาวเพิ่มดาวเพิ่มซีอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็สุ่มๆเก็บไว้นะครับนี่เลือดผมเตรียมไว้4อันแล้วนะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะต่อกลับมาต่อนิดนึงนะครับเดี๋ยวคนจะถามอีกเอาพี่แล้ว mastery ไอ อะไรนะ skill tree อัพยังไงนี่เลยผมอัพแบบนี้ครับ อัพประมาณนี้เลยนะหน้าแรกเนี่ยให้อัพให้ได้แบบนี้อ่ะ แบบนี้เลย นะประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพออัพได้แบบนี้แล้วนะพออัพได้แบบนี้แล้วนะไป Vitality เลยนะครับ Vitality เนี่ยสำคัญสุดคือนี่ครับ มันจะทำให้เราฟาร์มเร็วนั่นคือ Air Jump ไอตัวนี้แหละทำให้เราสามารถพุ่งได้เร็วพุ่งได้ไวพุ่งได้ไกลนะครับนี่เลยอัพ Air Jump อัดเข้าไปเยอะนี่1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยใส่ Air Jump เข้าไปประมาณให้ได้ประมาณ8อันแบบผมนะเนี่ยแล้วคุณก็จะ dash เนี่ยอันนี้ผมกด spacebar รัวๆนะ ต้นเกมคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนนะ นี่ ต้นเกมจะไม่มีแบบนี้นะครับเห็นป่ะ ตรงนี้จะทำให้เราฟาร์มไวนะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงต้นเกมสำหรับใครที่ยัง air jump ไม่เยอะใช่ไหมผมแนะนำให้ใช้วิธีนี้ครับกระโดด2ครั้งกด E แล้วก็ค่อยๆใช้ air jump ก็ได้รู้ไหม เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บ ถ้าผมจำไม่ผิดนะต้นเกมผมโดดได้2ที ตึงตึงตึงอย่างเงี้ย แล้วก็พุ่งใหม่แล้วก็ E เอา E ผสมเอานะครับอ่ะประมาณนี้หมดแล้วนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมที่จะกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย